ชายผู้ที่สามารถจดจำภพชาติของตัวเองได้ไกลมากถึงช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นของสรรพสิ่ง องค์ความรู้ต่างๆมากมายที่เขาจดจำได้ เขาได้นำมาถ่ายทอดเพื่อการตื่นรู้ของเพื่อนมนุษย์ เราไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ มาเธียส กุสตาโว เดสเตฟาโน เกิดวันที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ปัจจุบันเขาเป็นนักปรัชญาที่มีชื่อเสียง นักเขียน วิทยากร ผู้นำทางจิตวิญญาณ นักการศึกษา นักอุดมการณ์ เป็นบุคคลผู้มีชื่อเสียงในสื่อกลุ่ม New Age เน้นที่การพัฒนาศักยภาพของมนุษย์ การปรับปรุงคุณภาพชีวิต การค้นพบตัวเอง สำรวจความเป็นจริงที่อยู่เหนือการรับรู้ทางกายภาพ เช่น มิติ จิตวิญญาณ พลังงาน ให้ความสำคัญกับการตื่นรู้และการขยายจิตสำนึก การระลึกชาติของมาเธียส เป็นประโยชน์อย่างมากต่อวงการประวัติศาสตร์สาย New Age และอภิปรัชญา รายละเอียดที่เขาสามารถจดจำได้ทั้งหมด สามารถย้อนกลับไปไกลถึงช่วงเวลาแห่งการก่อกำเนิดสรรพชีวิต เขาได้ขยายความถึงการมีอยู่ของสรรพสิ่งต่างๆในยุคก่อนประวัติศาสตร์ไว้อย่างละเอียด การระลึกชาติของมาเธียสได้เริ่มต้นขึ้นจริงๆ เมื่อเขาอายุได้ราวสามขวบ เขาสามารถจดจำโครงสร้างของจักรวาลได้ทั้งหมด และสามารถเข้าใจวิธีความเป็นอยู่ของจักรวาลได้ และเมื่ออายุได้ สิบสอง ปี เขาเริ่มจดจำชีวิตเมื่อครั้งที่เขาเคยเกิดเป็นชาวแอตแลนติส ที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินอาณานิคมขนาดใหญ่ ที่มีที่ตั้งอยู่ในแผ่นดินอียิปต์ในปัจจุบัน ก่อนที่อารยธรรมอียิปต์จะถือกำเนิดขึ้น ซึ่งมีอายุผ่านมาแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ปี หรือเป็นช่วงเวลาแห่ง Zep Tepi ที่ได้ถูกบันทึกไว้ในพีระมิดเทค สามารถติดตามได้ในตอนใครสร้างพีระมิดแห่งกีซ่าและมหาสฟิงซ์ใน อี พี ที่ผ่านมาค่ะ ในช่วงวัยเด็กที่เขาเริ่มจดจำรายละเอียดต่างๆเมื่อครั้งเกิดเป็นชาวแอตแลนติสได้นั้น เขาเริ่มเล่าชีวิตเมื่อครั้งอดีตเหล่านั้นให้พ่อกับแม่ฟัง พ่อแม่ของเขาแบ่งรับแบ่งสู้ โดยไม่ได้ปฏิเสธสิ่งที่เขาเล่ามาทั้งหมดอย่างสิ้นเชิง เนื่องจากเขาเป็นเด็กที่มีนิสัยจริงจัง ไม่เลื่อนลอย รวมถึงวิธีการดำเนินชีวิตของครอบครัวเขาไม่อิงกับศาสนาใดๆ ไม่อิงกับความเชื่อเหนือธรรมชาติใดๆทั้งสิ้น ช่วงแรกๆตัวเขาเองคิดว่าอาจมีความผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้นกับเขา เช่นอาการทางจิตชิโซเฟรเนีย ดังนั้นเขาจึงขอร้องให้พ่อแม่พาเขาไปพบจิตแพทย์ และผลการตรวจระบุว่าเขาเป็นบุคคลที่มีสติสัมปชัญญะที่ดีมากและปกติดีทุกประการ ไม่มีอาการของชิโซเฟรเนีย และไม่มีอาการจิตเภทใดๆอยู่เลย มาเธียสได้เล่าว่าเมื่อ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีก่อน เขาได้ถือกำเนิดขึ้นทางตอนเหนือของอียิปต์ อาณาจักรอันยิ่งใหญ่นั้นเป็นอาณานิคมของชาวแอตแลนติส ซึ่งแอตแลนติสถูกเรียกว่าเฮเฟียน และเรียกแม่น้ำไนล์ว่าทูลิฟา ภูมิภาคนี้เรียกว่าเคม เขาเกิดเป็นผู้หญิงในกลุ่มชนชั้นปกครองชั้นสูง มีหน้าที่รับผิดชอบดูแลการปกครองในระดับรัฐบาล ณ ขณะนั้นระบบการปกครองเป็นแบบปิตาธิปไตย ซึ่งชื่อเดิมที่แท้จริงของชาวแอตแลนติสที่มาเธียสได้เอ่ยถึง คือ เคฟิสเลียน อาณานิคมแห่งนี้มีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล เป็นหนึ่งในดินแดนที่ชาวแอตแลนติสอพยพมาตั้งถิ่นฐานใหม่ ขณะนั้นแผ่นดินอียิปต์โบราณยังอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยป่าไม้อันเขียวขจี ณ ดินแดนแห่งชีวิตใหม่ของชาวแอตแลนติสนี้เอง หรือชาวเคฟิสเลียน ซึ่งเป็นชื่อเรียกแต่ดั้งเดิมของชาวแอตแลนติส ขณะนั้นมีเผ่าพันธุ์ต่างดาวชาวพลีเอเดียน และชาวดาวซิริอุส อาศัยอยู่ในแผ่นดินแห่งอาณานิคมแอตแลนติสด้วย เพื่อช่วยเหลือและดูแลชาวแอตแลนติส แต่เมื่อกาลเวลาล่วงเลย เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างมากในอาณานิคมแห่งนี้ ทำให้ชาวพลีเอเดียน และชาวดาวซิริอุส เดินทางกลับดวงดาวของตัวเองจนหมด เมื่อหนึ่งดวงวิญญาณได้อาสาลงมาจุติบนโลกมนุษย์ เพื่อมาช่วยยกระดับการรับรู้ทางจิตวิญญาณของมนุษย์ ย่อมไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าที่หนึ่งดวงวิญญาณจากต่างจักรวาลอันไกลโพ้น ที่จำเป็นต้องผ่านการเรียนรู้ ผ่านภพผ่านชาติมามากมาย กว่าจะถึงภพชาติปัจจุบัน มาเธียสได้เล่าเอาไว้ว่า เขาได้ผ่านภพชาติที่แตกต่างในบทบาทมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นนักรบในสมัยโบราณหลายๆชนชาติ เป็นนักรบแห่งจักรวาลจากต่างดาว เคยเกิดเป็นบีอิ้งต่างดาวชาวซีเรียน ภพชาติที่เกิดในกรุงโรมในอาณาจักรโรมันโบราณ ภพชาตินั้นเขาเป็นเด็กและถูกข่มขืน หรือเกิดเป็นนก เป็นต้น ทุกภพชาติคือการเรียนรู้และหล่อหลอมให้เขาเป็นมาเธียสในภพชาติปัจจุบัน เขาได้เล่าเสริมไว้อีกว่า ภพชาติที่เขามีความสุขมากที่สุด คือภพชาติที่เขาเกิดเป็นอิเล็กตรอน ใช่ค่ะ คุณฟังไม่ผิด เขาได้ให้คำอธิบายไว้อย่างน่าสนใจอย่างมากว่า อิเล็กตรอนไม่มีจิตวิญญาณ แต่มีความทรงจำ ดังนั้น นักวิทยาศาสตร์จึงสามารถรับรู้ถึงการมีอยู่ของอิเล็กตรอน หรือโฟตอนได้ ในเรื่องจิตวิญญาณนอกเหนือการรับรู้โดยทั่วไปของเรานั้น มาเธียสได้เล่าไว้ว่า แม้ก้อนหินก็มีวิญญาณด้วยเช่นกัน แต่มีความแตกต่างจากวิญญาณของเรา วิญญาณของหินเป็นแก่นแท้ ไม่มีรูปแบบ ไม่มีจิตสำนึก คิดไม่ได้ เมื่อหินตายลงจากกายภาพเดิม โดยการแตกหักหรือการโดนกัดเซาะ พวกมันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางวิญญาณไปจุติเป็นสิ่งมีชีวิตลำดับพื้นฐาน เช่นพืช และการจุตินั้น รูปแบบของวิญญาณก็จะมีรูปร่างเปลี่ยนไปตามกายภาพของสิ่งนั้นๆ มาเธียสได้เล่าเสริมเอาไว้อย่างน่าสนใจอีกว่า การที่จะจดจำทุกเรื่องในอดีตชาติได้อย่างละเอียดมากๆในคราเดียวนั้นเป็นไปได้ยากมากแต่เขาสามารถจดจำรายละเอียดต่างๆในอดีตชาติได้จากอารมณ์ที่ฝังรากลึกในความทรงจำจากอดีตชาติเช่นในภพชาติที่เกิดเป็นชาวแอตแลนติสนั้นเขาจดจำช่วงเวลาหนึ่งณขณะนั้นกับบุคคลในครอบครัวที่เป็นที่รักเช่นการได้หัวเราะกับสามีและลูกๆการได้ทะเลาะกับน้องสาวหรือการได้พูดคุยกับพ่อแม่ในภพนั้นเมื่อเขาจดจำอารมณ์กับบุคคลเหล่านั้นได้ดี เรื่องราวต่างๆในความทรงจำจึงเกิดขึ้นตามมาอย่างมากมายและชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆรวมถึงภาษาของชาวแอตแลนติสที่ปัจจุบันเขายังสามารถจดจำและนำมาใช้ได้ดีที่เรียกว่าภาษาซายนตุซายนตุเป็นภาษาเดิมของชาวแอตแลนติสบนแผ่นดินอียิปต์โบราณได้หายสาบสูญไปแล้วกว่า เก้าพัน ปี มาเธียสยังได้เล่าถึงการสร้างมนุษย์เอาไว้โดยอนุนากิและอิโลฮิมซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของเผ่าพันธุ์แอตแลนติสด้วยเช่นกัน มาเธียสยังสามารถจดจำภพชาติที่เคยเกิดในแผ่นดินใหญ่แห่งแอตแลนติสก่อนล่มสลายได้ดีเขาเคยเกิดเป็นผู้ที่มีหน้าที่ดูแลคริสตัลขนาดใหญ่ที่ให้พลังงานแก่เมืองทั้งเมืองเขามีความรู้เกี่ยวกับการใช้พลังงานคริสตัลในการรักษาการสื่อสารและการเดินทางเขายังจำได้ว่าเมืองแอตแลนติสนั้นสวยงามมากเพียงใดเมืองที่เต็มไปด้วยแสงสว่างเต็มไปด้วยความรักเต็มไปด้วยความสามัคคี และในภพชาติที่เขาได้เกิดในอียิปต์โบราณหลังจากช่วงชีวิตของอาณานิคมของชาวแอตแลนติสนั้นเขาได้เกิดเป็นนักบวชมีหน้าที่ดูแลวิหารและประกอบพิธีกรรมต่างๆเขาจดจำได้ว่าพีระมิดถูกใช้เป็นสถานที่ในการทำสมาธิเป็นสถานที่ในการเชื่อมต่อกับมิติอื่นๆมีการใช้เสียงในการรักษาในการเคลื่อนย้ายวัตถุใช้ในการสื่อสารซึ่งปัจจุบันวงการวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์และยอมรับแล้วว่าเสียงมีพลังงานอยู่ในตัวเองจริงและคลื่นเสียงมีรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ประเด็นนี้ตรงกับสิ่งที่ทอดได้กล่าวไว้ในคัมภีร์มรกตถึงวิธีการสร้างมหาพีระมิดด้วยการใช้คลื่นเสียงในการยกก้อนหินที่มีน้ำหนักมากกว่าร้อยตันขึ้นสู่ที่สูง มาเธียสยังให้ความสำคัญกับกฎแห่งจักรวาลทั้งเจ็ดข้อซึ่งเป็นกฎสำคัญเป็นรากฐานสำคัญของมนุษย์และเป็นสิ่งที่ชาวแอตแลนติสทุกคนสามารถเข้าถึงได้อย่างลึกซึ้งและต้องปฏิบัติคือ กฎข้อที่หนึ่งกฎแห่งจิตหรือจักระมงกุฎทุกสิ่งที่คุณเป็นคือสิ่งที่คุณเชื่อทุกสิ่งที่คุณสัมผัสคือสิ่งที่คุณคิดจิตไม่ใช่เพียงความคิดแต่คือภาวะการสั่นสะเทือนของคุณซึ่งเป็นตัวกำหนดความเป็นจริงที่คุณสัมผัสคิดถึงสิ่งใดก็ตามในแง่ความต้องการ จักรวาลจะสะท้อนความต้องการนั้นกลับมาคุณจะไม่มีวันได้สิ่งนั้นจงเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาในปัจจุบันขณะจิตจะสร้างความเป็นจริงจากสิ่งที่คุณเป็นไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากจะเป็น ความไม่สมบูรณ์แบบคือความสมบูรณ์แบบของความเป็นจริงเพราะจิตวิญญาณเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ กฎข้อที่สอง กฎแห่งการสอดคล้องหรือจักระ ตาที่สาม สิ่งภายนอกสะท้อนสิ่งภายใน สิ่งภายในสะท้อนสิ่งภายนอก ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกล้วนมีที่มาจากภายใน จากจิต ใช้ทุกประสาทสัมผัส รับรู้ทั้งแง่บวกและลบ เพื่อเข้าใจตัวเองผ่านกระจกสะท้อนของความเป็นจริง กฎข้อที่สาม กฎแห่งแรงสั่นสะเทือนหรือจักระ ลำคอ ทุกสิ่งเชื่อมโยงกันด้วยแรงสั่นสะเทือน เสียงคือจุดกำเนิดของทุกสรรพสิ่ง คำพูดสร้างความเป็นจริง สั่นสะเทือนต่ำดึงดูดสิ่งต่ำ สั่นสะเทือนสูงดึงดูดสิ่งสูง ระมัดระวังคำพูดและความตั้งใจ เพราะสิ่งเหล่านั้นจะสะท้อนกลับมาหาคุณ กฎข้อที่สี่ กฎแห่งจังหวะ หรือจักระ หัวใจ ทุกสิ่งในจักรวาลมีจังหวะและเวลามีขึ้นมีลง มีบวกและมีลบสลับหมุนเวียน จังหวะเร็วเกิดจากแรงสั่นสะเทือนสูง จังหวะช้าเกิดจากแรงสั่นสะเทือนต่ำ เคารพจังหวะของชีวิต ยอมรับทั้งสุขและทุกข์ เพราะทุกข์คือโอกาสในการทบทวนตัวเอง เร่งจังหวะโดยไม่พร้อม ก่อให้เกิดวิกฤต ดำเนินชีวิตตามจังหวะปกติ พูดและฟังอย่างมีสติ ใจเย็นและเข้าใจ นำไปสู่ชีวิตที่สมดุล กฎข้อที่ห้า กฎแห่งเหตุและผล หรือจักระ ช่องท้อง ทุกการกระทำคือเหตุ ย่อมส่งผลที่สอดคล้องกัน ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ เมื่อเผชิญกับเหตุการณ์ใด จงตั้งคำถามถึงสาเหตุและที่มา รับผิดชอบต่อทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะคุณคือผู้สร้างเหตุเหล่านั้นขึ้นมาเอง เลิกโทษผู้อื่นเลิกโทษตัวเอง เปลี่ยนแปลงแรงสั่นสะเทือน ความคิดและจังหวะเพื่อเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ กฎข้อที่หก กฎแห่งขั้วตรงข้าม หรือจักระ ศักดิ์สิทธิ์ ทุกสิ่งมีขั้วตรงข้าม บวกและลบ ชายและหญิง ขั้วตรงข้ามไม่ใช่สิ่งเลวร้าย แต่เป็นพลังขับเคลื่อนให้ก้าวไปข้างหน้า ล้มเพื่อลุก เรียนรู้จากความผิดพลาด พัฒนาตนเอง ใช้ขั้วตรงข้ามเป็นแรงผลักดันสู่การเติบโต กฎข้อที่เจ็ด กฎแห่งการก่อกำเนิด หรือจักระ ฐาน ทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นใหม่อย่างต่อเนื่อง ไม่มีสิ่งใดถูกทำลายอย่างแท้จริง เราคือผู้สร้างสรรค์ จงสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิต ต่อผู้อื่น ทั้งกายใจและจิตวิญญาณ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและอัปเดตวิดีโอใหม่ๆจากช่อง HistoZone ค่ะ